ภาวนาว่าอะไรครับอันนี้
พวกเมตตาเนี่ย
หรอเราไป อธิษฐานเวลาใช้เราแต้มหน้าผาก
เออ
เอาไปเป็นมวลสารกับแป้งแคร์ได้ไหม
ได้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 
อันนี้เป็นหลวงพ่อแสวงเสกนานแล้ว
ใช่ใช่
ติดต่องานติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นี่ดีเลย
เออเออ
แล้วจีบสาวจีบหนุ่มได้
เออนะเมตตาพุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตา
ครับ อ๋อ
ก็รัตนาแบบพระเรานี่แหละพุทธังเมตตาธัมมังเมตตา
ใช้ง่ายๆอิติปิโสพระพุทธคุณอะนะ
ใช่ใช่ เออหลวงพ่อแหวง
แปลว่านึกถึงหลวงพ่อ
เออ
แป้งนี้แกเรียนมันเป็นสายลิเกเหรอหลวงพ่อหรือที่ว่าแกทำไหมหรือว่าแกทำทิ้งไว้
ก็ทำทิ้งไว้พวกเมตตา
เป็นผงอิทธิเจไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
เออพวกเมตตา
อ๋อ
พ่อแหวงก็เมตตาแกครอบจักรวาลน่ะ
จริงๆก็แบบ ห้อยติดตัวก็ได้
ได้ได้
แกทำให้คนได้ใช้พวกลิเกมาเอาไหม
มา
นักแสดงลิเกมาเอาไปหมดเลยเหรอ
โอ้บางทีบางคนเอาเป็นร้อยๆตลับ
แกเป็น สายหลวงพ่อจงอ่ะ
เออ
เหรอแล้วมีคนเอาไปใช้จีบสาวมีประสบการณ์เยอะไหมเนี่ย
ก็มีเขาไปใช้ได้
เขาเล่าให้ฟังเหรอ
เออ
มันทำให้แบบ
เออถามอาจารย์ทองเลยประวัติ
อะไรนะ
ถามอาจารย์ทอง
เหรอ
รู้
จันทองรู้ดีเลย
รู้ดี อาจารย์ทองเขาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่
ใช้ทีแบบสาวมาตามบ้านเลยมัน <laughs>